เห็น mark ไหมครับ mark ที่คิ้วอะคิ้วคิ้วเนี่ยคิ้วคิ้วเห็นไหมดู
อันนี้ชื่อเด็กหญิงเฉาก๊วยค่ะ
แต่ตัวมือคือ เด็กหญิงชาวกล้วย เออกลัวอะไรลูก
หืม
ทำไมอ้วนจังทำไมอ้วนจัง ไอ้อ้วนจัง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 
เสียงดังอ่ะ นี่ตกใจ
อืม
อ่ะเฉาก๊วย
อะไร อะไร
อ่ะให้เล่น
กลัวอะไรลูก
อืม
กลัวอะไรกลัวอะไร
ไม่เคยขึ้นมา
กลัวอะไรกลัวอะไร
เฉาก๊วย
กลัว
แกล้งมัน เคยแกล้งมันอันนี้เฉาก๊วยนะคะ
เห็นชัดป่ะ
อันนี้เฉาก๊วยนะคะเนี่ยค่ะ
เห็นชัดป่ะ
นี่นะคะนี่เฉาก๊วยนะ ตัวเท่ามือเนี่ยค่ะ หออ้วนกลมฟู
พี่พี่ชายเด็ก พี่
ให้เขาดูก่อน
เพื่อนดำไปสุดไปไหนเพื่อนดำไปสุดไปละ
อันนี้นะคะ นี่นะ นี่เฉาก๊วยนะคะ เด็กหญิงเป็นเด็กหญิง